ทุกคนครับเชื่อหรือเปล่าว่าทุกชีวิตเนี้ยผมได้มาแล้วทุกสิ่งและผมได้มาแล้วทุกอย่างแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้นั่นก็คือ diamond หนึ่งนั่นเองยังไงล่ะ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในขั้นนี้แหละครับทุกคน ขั้นดาวอาถรรพ์ วันนี้แหละระหว่างแกกับฉันเราจะได้รู้กัน ว่า ใคร ที่แน่จริง ไม่พูดพร่ำทำเพลง กดไปเลยครับ เจอกัน วันไดมอนด์ ไป ผมไม่อยากจะพูด ของจริงไม่พูดเยอะครับทุกคน มา แล้วเลนที่เราเล่นก็คือเลน นี่ carry ยังไงล่ะ เพื่อที่จะขึ้น diamond หนึ่ง ให้ได้เลย ตัวที่ผมรู้สึกว่าปั่นป่วนจริงนะทุกคน ก็คือมูราด ผมรู้สึกว่ามูราดแม่งปั่นจริงปั่นเหี้ยๆปั่นสัสๆปั่นปลาล่ำปลาเหลือปั่นตะปอแต่เจ้าปั่นงามนี่งามปั่นครับปั่นโพดปั่นปลาลมปลาโล ปั่นแบบปั่นจริง เขาเอามาเป็นเอลสุ งั้นเราก็เอาแวนส่วนปะแวนส่วนเอลสุได้ไหมวะ เอลสุนาตยา มันจะมาคอมโบไหนกันแน่วะ ฮะ เอาแล้วไงครับทุกคน ดาวอาถรรพ์ของผม เอ้ยผมจะเล่นตัวไหนดีวะทุกคน แต่ว่าตัวที่ผมอยากเล่นจริงๆอะ แวนเฮลซิงเท่านั้น ผมเล่นได้ และขอให้ทุกคนเชื่อใจในตัวผม เราจะเอาอันไหนดี เอางี้ เราใช้สูตรเลยแล้วกัน แป๊บนะ เจ้าปิงปองกาตองสุกี้ปลาเป้าสูบคาผักซี่จำปองปิงแปง อะไรเนี่ย มันตกไหนเนี่ย เอาไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือก โอเคครับทุกคนครับไลตัวละครมีนี้มีเอลี่มีมาลอดมีแวนผมมีซาร่ามีอายามีลัมเบอร์มีซันนี่มีเลนมีตายาและเอลสุ ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเอานะครับผม ยืนซึมเศร้ากลางฝน แต่แวน skin นี้แบบดูดีเนาะแบบ แวนผู้ดีอังกฤษอะเย้ เชื่อป่ะว่าเอลสูมันอยู่นี่นี่ผมเห็นมันแวบแวบ แวบแวบแบมแบมบอมบอมบอม น่ะเห็นปะ ไอ เอามันที่เอลสูเนี่ย เอ้า เอาทำไมทีมเราไปไวจังฮะ ทุกคนครับมันเริ่มส่งผลประสิทธิภาพมาแล้ว มันเริ่มส่งผล มาแล้วทุกคน ดาวอาถรรพ์มันเริ่มส่งผลมาแล้ว มาหลอดกูฟาร์ม <laughs> มาหลอดกูฟาร์ม ตายแล้วจังหวะนี้อ๋อ แล้วลัมเบอร์ โอ้โหแล้วเขามาปิดผมหมดเลยครับผมเล่นไม่ได้เลยผมไปไหนไม่ได้เลยผมได้แต่กลับมาเลนเนี่ย เอามันเอามัน กดเลนครับเขาเรียกว่าการกดเลนนะ โดนไปเกือบครึ่งหลอด หมายถึงป้อมมานะ หมายถึงป้อมมานะ โอ้โหทุกคน เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไงครับดาวอาถรรพ์มันเริ่มส่งผลให้ผมแล้วไงครับ มันเริ่มมาแล้วครับทุกคนครับ มันเริ่มมาแล้วจริงๆครับ ดาวอาถรรพ์ ทุกคนได้เวลาผมจะบอกให้ว่าเวลาอะไร เวลาให้กำลังใจผมยังไงล่ะ ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กดซับและจังหวะนี้ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้ผมขึ้นไดมอนด์1มากๆเลย อุ๊ย อุ๊ยแล้วจังหวะนี้กูไม่สนกูตี dark กูตี dark อย่ากลับหน้าที่กู แล้วอเลนมา กูตีอเลน แล้วกู ปั๊บแล้วกูหนีกูหลบ แล้วกูปล่อยซาต้าไว้คนเดียว โอเคครับรอดไปที <laughs> เกือบตาย <laughs> พ่อแม่พี่น้องข่อยเกือบตาย แต่เราก็เสีย flicker ว่ะ ทุกคนครับมันลึกเกินมันลึกเกินกูไปช่วยไม่ได้ทุกคนมันลึกเกินมันลึกมันลึกมันลึกห่วย มันลึกพ่อแม่พี่น้องมันลึกกูไปซอยว่าได้ แล้วกูก็มาแล้ว เดี๋ยวซานีเกิดสิมาตะล่อมหลังกูซานี นี่แล้วกูก็สตันซานีไปจังหวะนึงแล้วกูก็ย่างติดคือแล้วกูก็ตุ้มตาย กูมาทำอะไรเนี่ย โอ้โห อาย่าอย่าขึ้นหลังผม เอ้าแล้วมันต้องขึ้นหลังใครอะขึ้นหลังซาต้าเหรอ เดี๋ยวทาไทยเดี๋ยวทาเที่ยว เดี๋ยวดาเที่ยวฮะเดี๋ยวดาเที่ยว มันเล่นดีจัดเลย เนี่ย ลับเบอร์ ผมจะจำชื่อมึงไว้ เดี๋ยวจังหวะนี้ครับลำหนึ่งลำสองลำสามแล้วตีตายเฉยเอาไม่ตายวะ ไม่เป็นไรครับเราดันป้อมไปนะครับผม เรามาเพื่อดันป้อมหน้าที่แครี่ที่ดี เราต้องดันป้อม แครี่ที่ดีต้องดันป้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่กูอยากเข้าไป ตายไง เอลสุ อ๋อกูรู้แล้วทำไมถึงเห็น แล้วแต่กล้ายืนแรกอะทำไมอะ กูบ้าไง กูบ้าไงอะไรจะบ้าเท่ากูตอนเนี้ย โอ้โหดูมัน แล้วดูมันกลางแบบนี้เลยมันแท็กแบบนี้เลยอะมันแท็กแบบนี้เลยอะเอา โอเค ผมไปไม่ได้ไง อ้าวแล้วนาตาย่าเสียทุกอย่าง เออ อู้หู อู้หู กูเล่นแครี่ยังไงวะเนี่ยให้กูได้อยู่คนเดียวเนี่ยมึงบอกกูทีดิ อู้หู เอื้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องข่อยสิตายแล้วว่าซอยข่อยแน่เด้อ แล้วดูเหมือนว่าอ๋อผมนึกว่าจะอ๋อแล้วซานิสเขาหายไปจากเกมเลยวะ เขาตี Dark Slayer อยู่ปะ ดูดิดู Dark ดิ อ๋อไม่มี เอาแล้วเขาหายไปไหนวะ มาขึ้นขึ้น ขึ้น เออ อย่าบอกยากวัยรุ่นว้ายอลิน โห เหงาว่ะ เนี่ยกูเป็น carry ที่เหงาที่สุดในโลกมั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว เอาเราไม่โดน เอาแล้วกูได้ assist 3เอาดิ เออ carry ที่ไม่ได้ kill อ่ะ เอาดิ กูมาทำไม กูเลยอย่างหิวเลย เดี๋ยวกูออก ระวังพุ่มนี้ด้วย กูเล่นกับมันไม่ไหว เลนแล้วจังหวะนี้เอมิลี่กูลึกจัด ลึกจัด แล้วก็ตาย แล้วเอมิลี่กูก็ตุย โอ้โห ล่อผมไปทำไม เออ กูก็อยากรู้ว่ามึงจะตามเขาไปทำไมเหมือนกัน เด็ดโดนแน่ มึงอะโดนแล้ว ตอนเนี้ย มึงโดนแล้ว มึงโดนแล้วแน่นอน มึงไม่มีทางหรอก เขาเอาเงินฟาดหัวอย่างเดียวอะ เอมิลี่ แล้วเขาเอามังกร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์คลิป ทำใจ <laughs> เราก็ต้องทำใจ เออ กูบิ้งยังไงของกูวะเนี่ย เออ แมปนี้คือใหญ่มาก หินก้อนใหญ่จริง ทุกคนคือผม ไม่ไหวว่ะ หินแม่งก้อนใหญ่จริง เนี่ย แล้วกูได้ assist 4แล้วมาหลอดกูช็อกไปแล้ว ซานิสมันจะเล่นกูบ่ มาหลอดถอย ถอย มึงถอยทำไมอ่ะ ถอยไหมอ่ะ เออ ว่าแล้ว อุ้ยเอลสูแม่งสูแม่นจัด ทุกคนครับ เอลสูมัน <tsk> รหัสรองไปเนี่ย เฮ้ย ดูมันแท็กดิ ดูมันแท็กดิ โห เอลสูรหัสรองผมว่า แม่งเป็นรหัสอันนี้แน่นอน ผมแม่งแบบ ไม่รู้จะเล่นไงแล้วตอนเนี้ย รู้สึกว่าดาวอาถรรพ์กูเริ่มมาแล้ว ดาวอาถรรพ์เริ่มจะควบคุมแล้ว มันเริ่มจะคุมเกมผมแล้วไอ้ดาวอาถรรพ์ ไอ้ดาวเวน นี่ครับแล้วผมไม่สนครับผมดันป้อมหน้าที่ carry มีแค่ดันป้อมแล้วกูก็ไป กูหาวิธีการแลนที่ ดีที่สุด แล้วกูก็โดน ลัมเบอร์โอ้โหแล้วกูก็โดนนาตยากูโดนทุกอย่างจังหวะนี้แล้วกูต้องสวนมันกูไม่สวนไม่ได้แล้วกูก็ตายกูตายแล้วจังหวะนี้เพื่อนกูรอดหรือเปล่าไอ้ย่ากูรอดหรือเปล่าแล้วเพื่อนกูมาช่วยทันแต่เพื่อนกูไม่ทันแล้วกูก็ตายไปสอง แล้วกูก็ตายไปสอง ดูลัมเบอร์ดูลัมเบอร์มันยั่วจัด ยั่วจัด ดูลัมเบอร์มัน กูมันเขี้ยว เดี๋ยวจังหวะนี้ครับมาลอด มาหลอดปาดบ่ได้เด้อต่อให้เป็นมาหลอดมาหลอดกับปาดบ่ได้ แล้วจังหวะนี้ คิดยังไงกับซานิส ก็ต้องคิดว่าปาดได้อยู่แล้วครับจังหวะนี้ครับมาหลอดโอ้โหแล้วโชว์ครับโชว์ไปโอ้โหมาหลอด โอ้โห เล่นดีจริงครับ โอ้โหมาหลอด เอาหนึ่งไปเลยเอาหนึ่งไลค์กูไปเลย ตอนเนี้ยจริง โอ้โหขนาดนี้ มาแล้วขนาดเนี้ยมาหลอด มึงมาขนาดนี้แล้วได้ออกคลิปกูแน่นอนเพื่อน ไม่ต้องห่วง แล้วเอมิลี่กู แม่ เอมิลี่กูไม่ทำ wave เลยเว้ยทุกคนมันจะบวกอย่างเดียวเลยอ่ะวัยรุ่นมันเล่าร้อนแล้วกูติดคือ ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพาในตอนอยากเป็นนักฟุตบอล อยากเป็นบอลไทยลีกไว้ไปเก่งทีละนิดอยากติดทีมชาติไทยหวังบ่ไกลเกินไปความฝนและฟ้าฟันเย้ แล้วเพลงนี้มันได้มาไงแล้วมันก็ติดหู ถอยกูทำ wave เด้อกูบอกก่อนกูทำ wave แล้วกูแยกดันเด้อกูบอกก่อน พวกมึงบวกกันไปดิกูแยกดันเด้อกูบอกก่อนกูไม่ไหวนะ อุ้ยแล้วปาดไปแล้วมาไปสองแล้วเก็บไปสามแล้วเก็บไปสาม ถ้าเก็บอีกสองคือกูจบกูเกมกูได้ขึ้นแน่นอนได้หนึ่ง ถ้ามึงเก็บอะแล้วกู ดันกูดันกูดันป้อม แล้วกูดันป้อมป้อมแตก แล้วคลิปเฮากว่าจะมาเฮาไปตี Dark Slayer ก็ดีกว่า มานี่ มานี่ เออมึงน่าจะคิดออกตั้งนานแล้ว มาครับแล้วจังหวะนี้ครับผมกดยับครับผมกดยับผมกดเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมใส่ทุก skill เดี๋ยวฟาร์มกูไม่มา เวลานั้นใครจะไปแย่งกับเขา เดี๋ยวทีมเราได้แล้วกูซอยยิกยิกกูซอยยิกยิกกูออกทางนี้แล้วกูก็ซอยซอยซอยยิกยิกซอยไม้หยุด ซอยไม้หยุดแล้วกูเอานาตยา โอนาตยากูได้2 คิว แล้วเอลสุ มึงอยู่พี่มันบอกมึงบอกกูมา แล้วกูเอามึงบ่ได้เอาแล้วเสียอันตีเอาแล้วกูก็ไปดิ กูไปดิ จังหวะนี้กูก็ไปดิ ทำเวฟ กูทำเวฟแล้วยังไงต่อ โอ้ทุกคนผมเป็นหวัดวะ นี่ครับ แล้วแวนกูเกิดแวนกูของเกิด แล้วงานนี้กูจะเฉิดกูทำเวฟรัวๆ เอาดิเอาดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ ดาวอาถรรพ์ดาวอาถรรพ์อะไรจะสู้โนบลีผมบอกก่อน พลังแห่งโนบลี มันอยู่เหนือทุกสิ่ง เราจัดการซานิสดิ เดี๋ยวเล่นมันบักซานิส มันให้อยู่ แล้วมันตายแล้วกูก็ซอยต่อ ซอยยิกยิกต่อ ซอยยิกยิกต่อซอยแล้วซอยอีก ซอยแล้วกูซอยอีก ซอยไม้หยุด กูซอยไม้หยุด กูซอยฮอตคลิปแล้วกูซอยลัมเบอร์ลัมเบอร์กูบอกซอย แล้วเอลสูมันสีซูมกู แต่กูบ่สนกูสิไปแล้ว กูเอาป้อมก่อน เอาป้อมกลาง แล้วกูก็เคลียร์เวฟให้ฝั่งขวา แล้วจังหวะนี้ว่าจังไหน ว่าไง แล้วกูซอยป้อมยิกยิกกูซอยยิกยิกกูซอยยิกยิกมาดิ มาดิ เออ ดาวอาถรรพ์หรอจะเอากูลง ทุกคนครับ <laughs> ดูเอฟเฟกต์ดาว diamond หนึ่งสวยๆกัน <laughs> ดูครับ อู้หู มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน ขอชื่นชมมันแบบนานๆหน่อยละกัน กลิ่น Diamond 1หอมหวน แล้ว MVP เป็นอาญาครับทุกคนครับ อ๋อแล้วผมว่าอายุซาต้าเฮ้ยขนาดซาต้าผมออกนะเนี่ยเฮ้ยเอาดิมาดิ <laughs> ผมนึกว่าแต่ผมจะที่โหลแล้วเว้ยแต่ มีคนที่โหลกว่าผมอีก เอมิลี่ที่โหลกว่าผมอีกโอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับผม MVP ของเราวันนี้ก็อาญานะครับ สกอร์อยู่ที่ค่า1ตาย1 assist 19รองลงมานะครับผมก็เป็นมาลอดโอ้โหคนนี้ MVP จัดๆนะครับผม ค่า6ตาย5 assist 7แล้วก็เป็นผมครับอันดับที่3 3แหละ แม่มันก็พูดเรียก3ได้ไม่เต็มปาก คือถ้าเขาไม่บอกเราก็3ไงแต่ก็ผมก็3แหละฆ่าไป3ตาย2 assist 7นะครับผมแล้วก็รองลงมาจากผมก็เป็นเอมิลี่นะครับผมฆ่า4ตาย7นะครับ assist 6แล้วก็รองลงมาซึ่ง AFK จากเกมน่าจะมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับผม ซาต้า ฆ่า9ตาย3 assist 7นะครับผมส่วนไอเทมที่ออกก็ประมาณนี้นะครับตามนี้เลยแล้วก็ รายละเอียดของผมวันนี้นะครับผมสร้างความเสียหาย 17.8 รับความเสียหาย 14.5 และ fight team 3ทุย 43.5 โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe อะไรให้ด้วยเลยอย่าลืม โอเค เจอกันใหม่ครับ Let's go.